ถ้าเป็นเราแม่งอาจจะยอมแพ้เลยก็ได้ไอ้เหี้ย
มึงใจแข็งเหรอ
เอาละ อืมใช่ แข็งเลยอะ
อะไรแข็ง
ต้นนั้นมันคุยแข่ง
หมายถึงใจ มึงก็ตรงเกินไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อนเย็ดเย็ดเย็ดไอ้ทุย
ไอ้เหี้ยกูจะได้แล้ว
กลับก่อน
คนละเกมไอ้สัส
จะได้แล้วจะได้แล้ว
คนละเกมไอ้เหี้ย
เก็บกลับก่อน ไอ้ DS I
ตากไฟปะกับเบือ
S เฮ้ยมันหิวไม่ไหวหรอกมึงอะกลับเลย
ตายกูตาย
กำลังกลับ
พูดมึงมาช้าจังเนี่ยกูบอกให้มาล่าง
เดี๋ยวไอ้ภูมาตายกูบอก
กูบอกให้
ไปบนน่ะ
บอกให้มาล่างไอ้สัตว์
ตัวเฮีย ตัวเฮียเลย บอกมาปุ๊บตายปั๊บ
ดูไฟตัวของภูกับอะไรวะแมทเดอะมึงอยู่เฉย
ไอ้ภูตายกูว่าโคตรกาก
กูโดนป้อมไอ้เหี้ย
ก็มึงเดินเข้าไปในป้อมอะ
เอาสาระด้วยก็คือแบบกูตีทีนึงเนี่ย
มึงเดินเข้าไปใน
เลือดแม่งเกือบหมดอ่ะ
มึงเดินเข้าไปในกล้อง
ในกล้อง
ป้ อมทำหอกอะไรครับ ล่ำ
ไอ้สัสเน็ต
ไอเทมจะตายแล้ว
เดี๋ยวกูจัดอีนางฟ้าดีกว่า
มันเล่นด้วยกันไอ้เหี้ยสองคนเนี่ยไอ้เข้าพุ่มไม้ครับโอ้ มาเข้า
จัดจัดท้องแน่มึงท้องแน่
ให้มาเข้า
กูว่ามึงท้อง
นั่นไงชัดเลยขึ้นมาเลย
ท้องไหมเหี้ยไอ้มาท้องเนี่ย
ท้องเลย
ฆ่ากันในพุ่มไม้ใช่ไหม
ไม่ เออ
เออส่วนเราเล่นอะไรวะกูกับไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ตอนเที่ยงอะนะไอ้เหี้ยหุ่นยนต์อะ ลากไอ้เหี้ยอะไรวะ
อ๋อ
เออไอ้เหี้ย
ไม่รู้หรอกลากเข้ามาตีในพุ่มไม้
รถฮอกอะ รถฮอกไอ้เหี้ยมันฮุกเข้ามา
โคตรฮาเลยอะ โดนลุมเลยล่ะ
เออ
ตัวรถฮอกไอ้สัส
โคตรฮาไอ้สัสดึงเข้ามาจุ่ม
ลากดึงมาตุ๊บพวกเราก็แม่งก็ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้นะเว้ยแม่งออกมาหมดมาลุมตี
กูได้คิวเปล่าวะ
ไม่รู้ได้สนับสนุน
เฮ้ยโดนตีกลาง
มันกำลังจะแตกแล้ว ไอ้ธนู
กลางอ่ะ
ยศเก่งนักเหรอไอ้สัตว์มึงตายอยู่ดีไอ้เหี้ย
ทำครัวอะไรมึงไอ้
เฮ้ยมันจะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว มันจะแตกแล้ว
อะไรแตก
เย้
7K
อะไรเงี้ย
เอ๊ะแตกแล้ว
ต้องเปิดคลิปเหี้ยนั่นด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนบอทตีแตก
กลับไหมปะ
ไม่กูก็อยู่ด้วยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ทำอะไรมึงเนี่ย
เห็นไหมกูก็อยู่ด้วยไอ้เหี้ย
กลับปะ นานละ
ไปกลับ
แล้วอีกไหม
ได้ MVP ไอ้เหี้ย
พอแล้วพอแล้ว
3-3ไหม
เออ